สวัสดีนะครับทุกคนอ่าวันนี้นะครับมาพบกับเราและ moderncha อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะไม่ได้มาขายของอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวหนังอยู่เรื่องนึง เป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง มีคดีจริงในประเทศไทยนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าหนังเรื่องนี้คือหนังอะไร หนังเรื่องนี้นะครับมีชื่อว่าบ้านเช่าบูชายัญนั่นเองครับ เป็นหนังที่นำจากคดีจริงของประเทศไทยนะครับ มาสร้างเป็นหนังนั่นเอง อ่า ตอนนี้เพื่อนๆคงสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นยังไงกันแน่ งั้นวันนี้นะครับเราจะมารีวิวหนัง ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วก็งั้นไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ เรื่องย่อของหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นการเล่าเรื่องผ่านของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่มีลูกสาววัยเจ็ดปี สามพ่อแม่ลูกตัดสินใจย้ายออกจากบ้านไปอยู่คอนโด เพราะปัจจัยอะไรบางอย่างที่ปริศนามากๆ พร้อมปล่อยบ้านให้เช่ากับคุณหมอวัยเกษียณ มีนามว่าราตรี แต่หลังจากนั้นไม่นานได้เกิดเรื่องลี้ลับยิ่งขึ้น ทุกตีสี่จะได้ยินเสียงสวดมนต์คล้ายๆกับทำพิธีกรรมประจำลัทธิบางอย่าง พร้อมรอยสักประหลาดๆที่อยู่บนตัวของสามี ซึ่งมันเป็นรอยสักเดียวกับผู้เช่าจนท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวสุดสะเทือนขวัญเรื่องนี้นะครับ คอหนังสยองขวัญห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เพราะหนังเรื่องนี้สนุกมากๆ และน่ากลัวอีกด้วยนะครับ นี่คือเรื่องย่อทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ สร้างมาจากคดีจริงๆเลยครับ มันเป็นคดีสะเทือนขวัญ และนำมาสู่ภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เป็นการรวบรวมเรื่องราวของบรรดาบ้านเช่าที่เคยเป็นคดีสุดพีคมาก่อน ยกตัวอย่างคดีที่เห็นหลักๆเลยนะครับ คือคดีฆ่าลูกเพื่อบูชาพระอินทร์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองครับ คดีนี้นะครับ เกิดขึ้นในบ้านพักแห่งหนึ่งจังหวัดราชบุรีนะครับ และคดีนี้นะครับ เป็นคดีที่สยองขวัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคดีที่เกี่ยวกับการฆ่าลูกเพื่อบูชาพระอินทร์และหมกศพในบ้านเช่านั่นเองครับ คดีนี้นะครับ เป็นคดีที่โด่งดังมากที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับ ในช่วงนั้น จนหนังเรื่องนี้นะครับ ก็หยิบคดีนี้นะครับ มาสร้างเป็นหนังนั่นเองครับ ช่วงรีวิวหนัง โอเคนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงรีวิวหนังนั่นเองครับ ช่วงแรกของหนังเรื่องนี้นะครับ ก็จะเล่าผ่านในมุมมองของหนิงนั่นเองครับ หนิงก็เปรียบเสมือนกับคนดูครับ ที่ยังไม่รู้อะไรเลย แล้วเราก็รู้ประมาณเท่าๆกับหนิงนั่นเองครับ หนิงก็เลยแบบว่าออกผจญภัยไปกับสิ่งลี้ลับและลัทธิประหลาดๆไปด้วยกันกับเรา บอกไว้เลยนะครับว่าคนที่เขียนบทหรือคนที่กำกับเรื่องนี้ก็คือฉลาดมากเลยครับ ที่เอาหนิงอะมาเป็นตัวนำเนินเรื่องก่อน เพราะว่าหนิงอะก็เปรียบเสมือนกับคนดูที่ยังไม่รู้อะไรเลย แล้วพอแบบว่าไปทีละขั้นทีละขั้นจนรู้ความจริงว่าเรื่องอะทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น เราคิดว่าหนังเรื่องนี้วางตัวละครได้ดีมากเลยครับ ส่วนช่วงกลางของหนังเรื่องนี้นะครับ ตัวหนังก็จะพาเราไปจมดิ่งกับเรื่องราวในอดีตคุณกวินนั่นเองครับ กวินก็คือคนที่เป็นพ่อนะครับ ซึ่งปมพีคๆอ่ะจะกลายเป็นสารตั้งต้นของหนังเรื่องนี้นะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยขนลุกในบางช่วงนะครับ ส่วนช่วงท้ายของหนังเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องผ่านตัวละครของน้องอิงก็คือลูกของ คุณหนิงและคุณกวินนั่นเองครับ แล้วก็มันจะมีสอดแทรกเกี่ยวกับลัทธิ และก็การบูชายัญต่างๆ ในท้ายเรื่องนั่นเองครับ ซึ่งเรามองว่าหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจมากครับ เพราะว่ามันหยิบประเด็นของบ้านนะครับ อ่า ถ้าพูดถึงบ้านนะครับ บ้านก็คืออีกสถานที่หนึ่งนะครับที่สนับสนุนความยึดติด บ้านเคยเป็นความทรงจำที่ดีของคุณกวินนะครับ และต่อมาไม่นานก็กลับทำให้เขาสูญเสียทุกอย่างไปเพราะบ้านนะครับ จนกลายเป็นบาดแผลฝังลึกในใจ ถ้าเพื่อนๆสงสัยแล้วว่าบ้านของหนังเรื่องนี้มันเป็นยังไง มันเกี่ยวข้องยังไงกับคุณกวิน เราบอกไว้เลยนะครับว่าให้ดูหนังเรื่องนี้เลย และถ้าพูดถึงบ้านแล้วก็เพื่อนๆนึกถึงอะไรล่ะครับ แน่นอนสิครับว่าต้องเป็น moderncha นั่นเองครับ เพราะว่า moderncha นะครับมีสินค้ามากมายให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกหากันเลยครับ แม้กระทั่งผนังกระเบื้อง ไม้เทียม จะเป็นแว็กจะเป็นกาวติดกระเบื้องบอกไว้เลยนะครับทาง moderncha นะครับมีหมดทุกอย่างเลยครับอ่าและที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีบ้านแล้วก็ทำไงดีล่ะ บอกไว้เลยนะครับว่าทาง moderncha ก็ยังมีบ้านน็อกดาวน์ให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกหานั่นเองครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าของเราแล้วก็สามารถติดต่อสั่งซื้อทาง description ข้างล่างเลยนะครับ ช่วงให้คะแนนหนัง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 โอเคนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ เราให้ประมาณ แปด เต็ม สิบ นั่นเองครับ อ่าทำไมถึงให้ แปด เต็ม สิบ ล่ะ เราบอกไว้เลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้เป็นการนำเรื่องคดีแล้วมาสร้างเป็นหนังครับ เป็นช่วงแรกๆอ่ะมันก็น่าตื่นเต้นสนุกดีนะครับ แต่เอาไปเอามามันขัดใจครับ ถ้าใครที่ดูหนังเรื่องนี้มันจะขัดใจอยู่ตัวละครหนึ่งที่น่าขัดใจมากเลยครับ นั่นก็คือตัวของคนที่เป็นพ่อนะคุณกวินเองครับ บอกไว้เลยนะครับว่าตัวละครนี้โคตร stupid เลยครับ แบบโอ้โหดูแลขัดใจแบบดูไปดูมาเชี่ยทำไม get feel ปะเออ แต่ถ้าถามว่าหนังเรื่องนี้สนุกไหม สนุกครับ อยากให้เพื่อนๆไปดูนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ